สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้หน้าบ้านนะคะ ค่อนข้างมีพื้นที่ที่กว้างเลย ตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถที่สามารถจอดได้ถึง 2 คัน ทางนี้นะคะจะเป็นสวนสนามหญ้าค่ะ สามารถมีประตูเปิดออกไปหาทานน้ำได้นะคะ
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดห้องนั่งเล่นค่ะ เป็นโถงด้านล่างนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถวางทั้งโซฟาทีวีแล้วก็โต๊ะทานข้าวได้ ถัดเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัวค่ะแล้วมีเคาน์เตอร์ built-in ขึ้นให้แบบนี้นะคะ มีซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์แบบนี้สามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ค่ะ ค่ะถัดมาโซนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดซักล้างค่ะ มีสนามหญ้าและมีแอ่งเก็บน้ำให้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนข้างบ้านค่ะ จะเห็นได้ว่าบ้านของเราติดกับคลองแล้วก็ทุ่งนานะคะ วิวสวยมากๆเลย ตามมาเลยค่ะ ขึ้นมาชั้นบนนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีเพดานที่สูง แล้วก็มีการแต่งโคมไฟแบบนี้ ค่ะตรงนี้เป็น master bedroom ของบ้านนะคะ จะมีระเบียงด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีห้องแต่งตัวทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องทำงานได้นะคะ แล้วก็มีระเบียงสามารถเปิดแล้วก็ชมวิวด้านนอกได้ค่ะ ถัดจากห้องแต่งตัวจะมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ทางด้านนี้ค่ะ